สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้ได้ของป่าได้พี่น้องนะครับ เห็ดออก บัดนี้ฝนตก เห็ดก็ออกนะครับ ได้แกงเห็ดเผาะใส่อีลอกนะครับ พี่น้อง แซ่บๆ นะครับ อีแม่เข้ามาในเมืองก็เลยได้แกงมาให้พอดีนะครับ ผมอยู่ในนี้หา อยู่แถวนี้หาซื้อบ่ได้นะครับ พี่น้อง ก็เลยแกงมาพร้อมนะครับ เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง ครั้งแรกของปีนี้นะครับ ผมมักมันแตกแบบปุ๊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 บดีนะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ บ่ได้เฮ็ดแจ่วดอก แซ่บครับ มีพี่น้องขอแกงเห็ดระโงกมาอยู่ แต่ว่ายังบ่ทันได้มีนะครับ แกงเห็ดเผาะไปก่อนพี่น้อง ใส่คุณลอก หลายคักหลายเนี่ย คิดพ้อสมัยไปหากับยายครับ เนี่ย มันสิอยู่ใต้ดินเนาะ อยู่ในดินมันก็สิ ฝนตกมันก็จะโผล่ออกมา เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะ ม่วนคือหยังตะกี้ครับ ไปหาเห็ดอันเผาะนี่ล่ะ มันก็สิมีป่าของมัน แต่บ่ค่อยได้ไปหาแล้วครับ ซุมื้อนี้ หลายปีแล้ว ซื้อกินเอาโลด แตกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลูกโดด เห็ดเผาะมันตั้งดำจั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ มันตั้งเป็นจั่งซี้นะครับ บ่แม่นบ่ล้างบ่สะอาดเด้อครับ เฮ็ดแจ่วส้ม จับกับก็แซ่บ ลืมถามแม่ครับว่าโลละเท่าใด มื้อนี้ว่าฝนสิตกก็บ่ตกพี่น้อง <laughs> ปีที่แล้วบ่ได้กินเห็ดเผาะ แทบสิบ่ออกครับ ปีนี้ออกก่อนเห็ดระโงกเลย เห็ดเผาะ คันพี่น้องผู้ใดอยากกินอีหลีก็อยู่ตลาดห้วยเดื่อนะครับเด้อ มีเส้นระหว่างอุดร เส้นอุดรเลย ถนนอุดรเลย ขาเข้าหนองบัวลำภูนะครับ อยู่กลางภูเลย เป็นตลาดชุมชนห้วยเดื่อ ตลาดอาหารป่าครับ แต่ว่าอันนี้ซื้อนำไทบ้านครับ อยู่บ้านผม อยู่ตลาดห้วยเดื่อก็จะราคาสูงแหน่ เพราะว่า <coughs> เพิ่นรับมาอีกต่อหนึ่งซี้แหมครับ หน้าก็มันๆ ครับ ตลาดห้วยเดื่อนี่มีแน่นอนล่ะครับ เห็ดเผาะนี่ แต่ว่ามันมี เพิ่นว่ามันมีเห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะอิหยังอีกนี่ล่ะ นี่ครับ ข้างใน อันนี้ก็บ่ทันแก่ อันแก่ก็สิแบบว่าหยาบๆ แหน่ อิ่มพี่น้องเอ้ย บ่ มันจะแตกแบบ มันสิเป็นแบบ ปุ๊บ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  ดีดี บ่เบิดครับ ขออภัยนำเด้อ นะครับ มันก็หลายครั้งเนี่ย <laughs> เอามาโชว์ครับพี่น้อง บ่ถือว่าเป็นเงียนกิน เพราะว่าบ่ได้สะ บ่ได้อิหยังปานนั้นนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามนะครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันในกันแล้วกันครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ